สวัสดีครับร้าน B_racing ครับผม อยู่ซอยเรวดี 63 ครับนนทบุรี คันนี้เป็นลูก 48 ที่หัวหม่งมาครับเกิดจากข้อเหวี่ยงเสีย โยกขึ้นไปโขกขอบฝาอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็แก้ไขครับคือเปลี่ยนชุดคิดไปเลยละกันเพราะว่ามันกินลึกอยู่ครับแล้วก็ จะได้ให้มันสมบูรณ์ด้วยแล้วก็เปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่ครับข้อเหวี่ยงพวกของแต่งมันอัดลำบากอะครับมันสลักมันจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา เอาออกมาก็เท่านั้นนะครับ เอาออกมาก็ใส่ไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับติดเครื่องเรียบร้อย ยังไม่ได้ run-in เดี๋ยวจะ run-in อีกแป๊บหนึ่งละกัน เนี่ยครับ ข้อเหวี่ยงที่ถอดออกเป็นข้อเหวี่ยงที่ดีครับเป็น TW ครับ ชัก 44 คราวนี้ก้านเขาโยกไง เขาโยกไปโยกมาได้เนี่ย แล้วก็โยกขึ้นโยกลงได้ด้วย ประมาณเนี้ยครับ อะไรเปลี่ยนไม่มีครับก็เลยคิดว่าเปลี่ยนเป็นลูกไปแล้วกันส่วนลูกค้าจะเอาไปทำอะไรต่อได้ก็แล้วแต่ครับเผื่อเอาไปขายมือสองเผื่อมีใครสนใจเอาไปแก้ไขได้ครับแต่ที่ร้านแก้ไขไม่เป็นครับ ก็เปลี่ยนไปเลยประมาณนั้น เป็นเครื่องใหม่ครับเป็นชุดคิดลูก 48แล้วก็ ใส่ชักเรียบร้อย 43.2 ประมาณเนี้ยนะ 43.2.5 ประมาณนั้นสตาร์ทมือไม่ติด อ้าวเบรกขนาดวะ เบรกขนาดนี้เหรอ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องไปตกใจครับ รถเพิ่งทำมาใหม่กำลังอ่านมันเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวจะสตาร์ทเท้าให้ดูก็สตาร์ทมือก็ แบตอ่อนมั้งไม่รู้สิยังไม่ได้ชาร์จนะคันนี้มาถึงยังไม่ได้ชาร์จแบต แบตอ่อนก็เป็นไปได้ครับเดี๋ยวสตาร์ทเท้าก่อนแล้วกัน ก็เร่งว้าวดีครับ เร่งเร้าใจดี เนี่ยดูแล้วกัน ก็ เครื่องก่อน ดึกแล้วก็ กำลังเครื่องดีซุ้มเสียงดูดี เครื่องยนต์ไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีเสียงข้อเหวี่ยงไม่มีเสียงลูกเสียงอะไรที่มีปัญหาอะไรกันทุกอย่างสมบูรณ์ดีครับก็ เดี๋ยวจะไปลองขี่ครับก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับเพราะว่าไม่ใช่ร้านรถแรงอยู่แล้วแค่ประกอบให้มันสมบูรณ์ได้ครับอะไรประมาณนี้ ส่วนรถสตาร์ทมือเนี่ยก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่หรือว่าสตาร์ทเนี่ยครับที่ทำให้สตาร์ทติดยากสตาร์ทติดไม่ค่อยได้ก็อ่านมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูเดี๋ยว สตาร์ทมือเดี๋ยวไล่เช็คให้ครับว่าแก้ไขอะไรฮะแต่ถ้าเกิดอยากได้แบบสตาร์ทมือง่ายๆเลยก็ทำฝาใหญ่ๆก็สตาร์ทได้แล้วครับแต่แค่ว่ามันจะไม่แรงไงมันก็คนละวิธีกันอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตามนี้ครับเสร็จแล้ว สำหรับลูก 48 เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือทำใหม่ ไม่รู้ว่าวิ่งเท่าเดิมป่ะนะก็ไปลองเจ้าของต้องมาขี่เท่านั้นถึงจะรู้ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ